สวัสดีค่ะ คุณทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้าเรากำลังจะพาคุณเข้าไปดูที่แปลงหนึ่งนะคะ ที่สวยๆแปลงหนึ่งค่ะ ด้านหลังของเรานี่นะคะ นี่ค่ะที่เรามองเห็นอยู่นี่คือวัดไทรใหญ่นะคะ วัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่แปลงนี้อยู่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านวิ่งเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงแยกข้างหน้าที่มองเห็นอยู่นี่ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็พาคุณทุกท่านเข้ามาถึงที่แปลงสวยๆที่เราจะพาคุณเข้ามาดูกันแล้วนะคะ จากหน้าถนนที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้ค่ะ จากหน้าถนนตรงนั้น เข้ามาถึงที่นี้นะคะ ระยะทางก็กิโลกว่าๆค่ะ ไม่ถึง2 กิโลเมตรค่ะ วิ่งตรงเข้ามาตามเส้นทางเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานข้ามคลองตรงนี้ค่ะ จะมีสะพานข้ามคลองมา แล้วก็มาถึงตรงที่นี้ค่ะ มาถึงตรงที่นี้นะคะ นี่คือที่แปลงนี้ค่ะ ที่แปลงนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณเข้าไปดูกันนะคะพาทุกท่านเข้าไปดูว่าลึกแค่ไหนแล้วก็กว้างประมาณไหนนะคะ ที่แปลงนี้ค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยเนี่ย สวยมาก เนื้อที่จะอยู่ที่1 งาน 95 ตารางวานะคะ1 งาน 95 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่คือถนนค่ะ ถนนเส้นนี้จากตรงนี้ไปอำเภอไทรน้อย กิโลกว่าๆนะคะ ไม่ถึง2 กิโลเมตรค่ะ นี่นะคะ หลักหมุดอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะหลักหมุด แล้วก็ลึกเข้าไปถึงก่อนถึงต้นไม้ใหญ่ค่ะ มันจะมีเห็นไหมคะท่อ PVC สีฟ้านั่นค่ะ แล้วเดี๋ยวที่เนี่ยจะตัดไปด้านในอีก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ กว้าง 18 เมตรค่ะ กว้าง 18 เมตร แล้วก็ลึกเข้าไป 32 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขายอยู่ในราคา 3,500,000 ค่ะ 3.5 ล้านนะคะ 3.5 ล้าน คุดแดงนะคะ ที่แปลงนี้คุดแดงค่ะ และพอมาถึงตรงนี้ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ ที่ด้านหลังนี่จะกว้างและด้านหน้าก็จะแคบหน่อย นึกออกไหมคะเนี่ยด้านหน้าติดถนน กว้าง18กว้าง18ลึก32ด้านหน้ากว้าง18ลึก32แล้วมาถึงตรงนี้ค่ะมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะที่ของเราก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงจากหลักข้างหน้าที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ตรงนั้นค่ะ แล้วก็ยาวลงมาแล้วเขาจะตัดมาด้านหลังแบบนี้ มาด้านหลังแบบนี้ ไอ้พุ่มไม้ตรงนี้ก็คืออยู่ในที่เรานะคะอยู่ในที่เราค่ะ หลังเขตแดนจะอยู่ด้านหลังพุ่มไม้นี่ค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ เห็นไหมคะท่อ BBC นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนนะคะล้อมรอบด้วยบ้านคนเหมาะสำหรับการที่จะปลูกบ้านค่ะ เหมาะสำหรับการปลูกบ้าน1 งาน 95 ตารางวาค่ะที่แปลงนี้ เอ๊ะหมด อ๋อตรงนี้ค่ะตะกร้าสีดำ ตะกร้าสีดำนี่ครอบไว้ค่ะ นี่นะคะคุณนึกออกไหมคะ คือด้านหลังเขาจะกว้างกว่าด้านหน้าค่ะด้านหลังจะกว้างกว่าด้านหน้าดูค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะแผนที่ไว้ให้ดูนะคะว่าที่เป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะจากตรงนี้ไป จากตรงนี้ จากตะกร้าครอบตรงนี้นะคะ นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะ นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้ก็สวยค่ะแปลงนี้1 งานค่ะ แปลงนี้100 ตารางวาค่ะ ถึงนี่ค่ะไม้ที่เสียบอยู่นะคะ แล้วก็ไปด้านหน้าส่วนแปลงนี้ที่จะอยู่สวัสดีค่ะ ส่วนแปลงนี้ที่จะอยู่ด้านหน้าจะเป็นซอยเข้า จะเป็นซอยเข้ามานะคะตรงนี้1 งานค่ะ1 งานค่ะส่วนแปลงนี้ราคาขายจะอยู่ที่1,500,000นะคะ1,500,000ค่ะ นี่ค่ะมาตรงนี้ ที่แปลงนี้สรุปแล้วเป็น2โฉนดนะคะ ทุกท่านนึกออกใช่ไหมคะที่แปลงนี้เป็น2โฉนดค่ะ จะมี1งานแล้วก็1งาน95ตารางวาค่ะเป็นแบ่งเป็น2โฉนดค่ะเจ้าของเดียวกันค่ะ และที่แปลงนี้ถมมาหลายปีแล้วนะคะคือซื้อแล้วสามารถปลูกเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยค่ะ แปลงนี้นะคะแปลงที่1งานนี้นะคะ แปลงที่1งานนี่ กว้าง16ลึก28ค่ะแปลงนี้ กว้าง16ลึก28หนึ่งงานนี่ราคาขายอยู่ที่เพราะว่าที่แปลงนี้แบ่งเป็น2โฉนดค่ะหนึ่งงานนี่ราคาขายอยู่ที่1,500,000 บาทค่ะและส่วน1งาน95ตารางวาคือด้านหน้าที่เราเห็นนี่ถนนตรงนี้เป็นถนนซอยเข้ามานะคะตัดจากถนนหลวงด้านหน้าเข้ามาค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยที่แปลงนี้ถมไปเรียบร้อยแล้วเหมาะสำหรับที่จะปลูกเป็นบ้านพักอาศัยค่ะ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันนะคะ แล้วก็ ถ้าสนใจจริงๆ ก็โทรติดต่อสอบถามมาแล้วก็ อยากให้โทรติดต่อล่วงหน้า1วันนะคะ1วัน และถ้าสนใจจริงๆ ก็วางมัดจำกันค่ะ ราคาวางมัดจำอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะแต่เวลาเราก็จะให้น้อยนิดนึงนะคะให้15วันค่ะ ให้15วัน ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าที่แปลงนี้สวยค่ะอยู่ห่างจากอำเภอไทรน้อย2กิโลเมตรค่ะห่างจากอำเภอไทรน้อย2กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจาก สถานีตำรวจ3กิโลเมตรค่ะที่แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นคลอง ถ้าแปลงด้านหน้าก็จะติดถนนหลวงเลย ติดถนนเส้นหลักเลย และถ้าเป็นแปลงหลังนี่หนึ่งงานเนี่ยก็จะเข้ามาในซอยนี่ค่ะเข้ามาในซอย เดี๋ยวให้ทุกท่านดูนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแปลงด้านหลังนู่นก็เป็นเจ้าของเดียวกันแต่ขายไปแล้วนะคะทีนี้ก็เหลือ2โฉนดเหลือ2แปลงค่ะตรงนี้เหลือ2แปลง นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ที่แปลงนี้สวยมากเลย หรือว่าท่านใดสนใจที่จะซื้อยกแปลงยกสองโฉนดเลย ก็ยินดีนะคะ ก็ยินดี ราคาอาจจะต่อรองกันได้ก็ลองมาคุยกับเจ้าของที่ดูค่ะ คือสวยมากเลยค่ะ จริงๆแล้วถนนเส้นนี้กว้างมากเลยนะคะ กว้างมากเลย เนี่ย หลังเสาไฟฟ้านิดนึงค่ะ เป็นที่หลวง แล้วก็ถึงคลองเลยค่ะ ถึงคลองเลย ด้านหน้าจะเป็นคลองค่ะ ตรงนี้เป็นเขตชุมชนนะคะ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าที่แปลงนี้สวยมากเลย ลองโทรมาสอบถามกันนะคะ จะซื้อยกสองโฉนดเลยก็ได้สองแปลงเลยก็ได้ ราคาที่ดินแปลงนี้ค่ะ แปลงด้านหน้า1 งาน 95 ตารางวาค่ะ ราคาขายอยู่ที่3,500,000แล้วก็ด้านหลังค่ะ1 งานเต็มนะคะ100 ตารางวาค่ะ1,500,000ค่ะ สนใจโทรมาสอบถามกันนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บอกขายสไตล์ป้าค่ะ